แหละพี่หนุ่มมีความ พี่หนุ่มกล้าไหมที่โอ้โหเดี๋ยวเราจะถามยังไงดีถามว่าในหลายๆครั้งที่พี่หนุ่มเห็นกระแสของสังคมที่มันกำลังผลักไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งหากแม้ว่าพี่หนุ่มเห็นตรงข้าม
อ๋อพี่ตอบได้เลยอย่างวันเนี้ย
ถามถึง
พี่มี ล่าสุดเลยตอนเที่ยงเนี่ยพี่พูดถึงเรื่องของ คุณกติกว่าพี่มีกับคุณกติกแล้วพอดีมีลูกสาวเขาเนี่ย พูดขึ้นมาแม่อยากกินเบอร์เกอร์คิงลูกสาว5 ขวบนะแม่อยากกินเบอร์เกอร์คิงผมแค่พูดออกสื่อไปว่า
อืม
เนี่ยพอผมได้ยินเสียงเนี่ยผมใจผมสั่นเลยผมรู้สึกว่า เด็กไม่ได้ไปเรียนหนังสือเพราะว่าตอนนี้แม่กำลังถูกตราหน้าอยู่ว่าเป็นคนไม่ดี ผมรู้สึกว่าผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเถอะนะอย่าไปโจมตีเด็กเลยนะอย่าเอาภาพเด็กมาเปิดเผยนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเด็กเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรผมพูดไปแค่นี้เองนะสุดท้ายกรรชัยกำลังจะเข้าข้างกติกใช่ไหมก็ทีเวลามันฆ่าคนอื่นล่ะแล้วถ้าลูกมันตายมันจะเป็นยังไงคือแบบผมอ้าว
อืม อืม
ผมต้องด่ากติกใช่ไหมผมถึงจะได้รับคำชม อะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งวันนี้ กระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้มีการตัดสินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางข้อกฎหมายเขายังบริสุทธิ์อยู่นะ
จริง
ถูกป่ะฮะแต่ในมุมแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อืม
mindset ของกติกในการตอบคำถามก็พังทลายเหมือนกัน ถูกป่ะฮะ
<laughs> ก็ปฏิเสธไม่ได้จริง
การที่คุณจะมานั่ง
จริง
ก็ปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมเพราะการที่คุณจะมานั่งไหว้คุณแม่แล้วกราบขอโทษแต่คุณกลับไปใช้คำพูดที่แบบ
ๆ
อ๋อก็กติกเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วยังไงฮะ มันไม่ใช่ไง คือคนเราจะขอโทษใครสักคนหนึ่งคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณผิดจริงๆแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ผิด
อืม
คุณก็ไม่ต้องขอโทษไง เพราะมันก็จะกลายมาเป็นอย่างที่คุณเป็นและยิ่งคุณเป็นคนแข็งๆด้วย
อืม
มันกลายเป็นแบบ mindset มันพังอ่ะ
อันคิดว่า
ผมว่า
ถ้าให้อันมองนะฮะคือเรามองพูดคำนี้แบบใจเปิดกว้างก่อน อันคิดว่ากระติกเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิด
ถูกต้อง
ทั้งหมดของการตอบคำถามทั้งหมดของเขาเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรผิดเลย เขาจึงตอบคำถามออกมาด้วยกริยาท่าทางและทัศนคติแบบนี้คือเขากำลังงงว่าทำไมทุกคนถึงโยนให้
อ่ะถูก แบบนั้น ใช่